วันนี้ผมมาในหัวข้อว่า พระเ
เมื่อวานก็แกล้ง
จ้าใช้เราได้นะครับพระเจ้าใช้เราได้จริงๆนะครับใน1โครินธ์บทที่1ข้อ26นะครับ พี่น้องทั้งหลายนะครับจงพิจารณาดูว่าพวกท่านที่พระเจ้าทรงเรียกมานั้นมีคนพวกไหน มีน้อยคนที่โลกนิยมว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจมีน้อยคนที่มีตระกูลสูงนะครับแต่พระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกได้ถือว่าโง่เขลาเพื่อทำให้คนมีปัญญาได้อับอายและพระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าอ่อนแอ เพื่อทำให้คนแข็งแรงอับอาย พระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าต่ำต้อยและเป็นสิ่งที่ถูกดูหมิ่นนั้นทั้งทรงเลือกสิ่งเหล่านั้นซึ่งยังไม่ได้เกิดเป็นตัวจริงด้วยเพื่อจะทำลายสิ่งที่เป็นตัวจริงอยู่แล้ววันนี้นะครับ คริสเตียนหลายคนนี้นะครับชอบคิดว่า ท่านเนี่ยอ่อนแอ ไม่มีทักษะอะไรนะครับแล้วก็หลายครั้งนะครับท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้กวนใจท่านมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าพระเจ้าใช้ท่านไม่ได้นะครับ หลายครั้งนะครับพระเจ้าเนี่ยมักจะเรียกคนที่ ดูไม่มี skill อะไรมากตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเสมอๆเลยนะครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่าน้อยคนนะว่าน้อยคนมากเลยนะครับที่พระเจ้าเรียกมาแล้วเขาเป็นเหมือนครีมอยู่แล้วนะครับเหมือนเปาโลเหมือนอพอลโลอย่างนี้นะครับ เมื่อเทียบกันด้านเนื้อหนังนะครับหลายครั้งนะครับพระเจ้าเรียกคนที่ดูเหมือนกับ มีข้อไม่สมบูรณ์ป่วยในโลกนี้นะครับเพื่อพระเจ้าจะเอามาเป็นตัวแทนในการทำงานของพระองค์ หลายครั้งนะครับพระเจ้าเนี่ยมักจะใช้คนธรรมดาธรรมดาเสมอในการทำงานของพระเจ้านะครับ พระเจ้าไม่ได้ตั้งใจเลือกคนที่โด่งดังดาราดัง คนที่มียศศักดิ์มากๆในโลกนี้เพื่อทำแผนการพระองค์ให้สำเร็จ เงื่อนไขของพระเจ้าเนี่ยช่างแตกต่างกับเงื่อนไขของโลกนี้จริงๆคนส่วนมากนี้นะครับ ชอบดูที่สวัสดีครับ ดูที่ความสูงของร่างกายหรือว่า ใบหน้าเหมือนตอนที่ ซามูเอลไปเลือกกษัตริย์นี่นะครับ เจอพี่ชายก็คิดว่าเป็นพี่ชายคนนี้แหละคนโตนี่แหละนะครับที่น่าจะเป็นคนที่พระเจ้าเลือก สุดท้ายนะครับคนที่พระเจ้าเลือกกลับเป็นเด็กตัวเล็กๆแค่นั้นเองนะครับชื่อดาวิด ในอิสยาห์บทที่55ข้อที่8นะครับ เพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเราพระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้แหละนะครับเวลาพระเจ้าเลือกซามูเอลให้มานำอิสราเอลนะครับซามูเอลยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ เมื่อพระเจ้านะครับจะหาคนมาฆ่ายักษ์พระเจ้าก็เลือกเด็กเลี้ยงแกะอย่างดาวิด เมื่อพระเจ้านะครับจะเลือกคนที่จะให้มาดูแลพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ไม่ได้มาหาแม่มืออาชีพนะครับพระองค์มาหานางมารีตัวเล็กๆที่เป็นเด็กอายุน่าจะประมาณ10กว่าๆเองนะครับเพื่อเป็นคนให้กำเนิดพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้ เพราะสมัยก่อนตอนจะแต่งงานนะครับน่าอายุประมาณ10ต้นๆเองอาจจะ อายุมากกว่าน้ำหอมนิดหน่อยนะครับอายุ14 15อย่างนี้นะครับแล้วก็อยู่ดีก็มีพระเยซูมากำเนิดเป็นลูกของนางมารี พระเจ้านี่เข้าใจเลือกจริงๆนะครับที่จะได้สำแดงว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่เสมอ เวลาเราไม่พร้อมนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของการเงินไม่เรื่องศักยภาพหรือเรื่องของสติปัญญาความรู้นี่นะครับมันทำให้เกิดสิ่งคำหนึ่งขึ้นมาคำว่าอะไรรู้ไหมครับพึ่งพาพระเจ้า นะครับและหลายครั้งนะครับพระองค์ก็ไม่ได้เลือกสถานที่ที่คนมักจะคาดหวังในการบังเกิดของพระเยซูพระองค์ก็เลือกที่พักของคนเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อย ไม่ควรเป็นที่ที่กษัตริย์ของกษัตริย์จะมาเกิดได้กษัตริย์ของกษัตริย์ควรเกิดในห้องโถงทองคำมีทรัมเป็ตเป่าประกาศอย่าง ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับว่า ถ้าท่านมีความคิดว่าพระเจ้าใช้ท่านไม่ได้ หรือพระเจ้าไม่สามารถที่จะใช้ท่านได้นี่นะครับ ท่านต้องคิดใหม่แล้วนะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านเป็นคนเล็กน้อยดูไม่มีค่าดูใช้การไม่ได้ ชัยชนะยิ่งใหญ่นี่แหละครับที่จะเกิดขึ้นจากคนเล็กน้อยอย่างท่าน แล้วมันก็เลยจะได้ชัดเจนไปเลยว่าใครสมควรได้รับเกียรติ บางคนก็คิดว่าฉันก็เก่งอยู่ผมนี่นะครับเอาจริงๆนะครับบางคนอาจจะบอกว่าจบ ปริญญาเอกน่าจะเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆนะครับถ้าไปดูชีวิตผมจริงๆนี่นะครับ ผมนี่เป็นคนที่ ไม่ โดยประวัตินี่นะครับนอกจากเรียนนี่นะครับที่เหลือทำอะไรนะครับไม่ได้ successful เลยนะครับ มากนักก็ทำได้เช่นเรียนปริญญาเอกก็จบนี้นะครับแต่ว่าหลายอย่างนะครับถ้าวัดกัน ในเชิงทางธรรมนี่นะครับ ภรรยาผมน่าจะเป็นพวกคริสเตียนประวัติดี นะครับไม่เคยหลงหายไม่เคย ทิ้งพระเจ้าอย่างนี้นะครับ ผมนี่ประวัตินี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเละเทะเลยนะครับ ไม่มีทางจะใช้ได้ ผมจำได้ผมว่าคนหลายคนนะครับ ในที่เขามาส่องโบสถ์เรานี่นะครับก็น่าจะประหลาดใจว่าไอ้นี่เป็นใคร เอาจริงๆนะครับมันคือใครอะไรเงี้ย เพราะผมนี่ไม่มีอยู่ในสารระบบของความเป็นไปได้เลยที่จะแบบมาทำโบสถ์นี่นะครับไม่มีทางเลยนะฮะแบบ เคยจะแต่งงานกับภรรยานี่นะครับมีผู้นำหลายคนแนะนำภรรยาผมบอกว่าอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าก็ได้อย่าแต่งงานเลย พี่ว่าไม่น่าใช่หรอกคนคนนี้ผมเป็นหุ่นเสียๆนะครับก็ขายผ้าอย่างนี้นะครับ กินบุฟเฟ่อย่างนี้นะครับแล้วก็ หลงหายง่ายนะครับ ประวัติชั่วนี่โชคโชนอย่างนี้นะครับ ไม่มีทางเลยนะครับผมยังคิดอยู่เลยมันบ้าบอมากเลยนะครับผ่านมาแค่2 ปีเอง <laughs> ชีวิตฉันเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย นะครับผมก็ แปลกใจมากเลยนะครับว่า ผมนี่ ไม่มีอะไรผมจำได้วันวางมือแรกๆผมยังเป็นหลบใต้โต๊ะอยู่เลยนะครับ ก็จะวางมือปกติผมก็ถ่ายวิดีโอข้างหลังนะครับอยู่ตำแหน่งพวกที่ น้องหลายคนอยู่นะครับผมก็ถ่ายของผมอยู่นะครับอยู่ต้องไปวางมือผมก็ ไปหลบอยู่ใต้โต๊ะแล้วผมก็โอ้ พระเจ้าเจิมลูกด้วยเจิมลูกด้วยเจิมลูกด้วย ผมจำได้เลยนะครับไปวางมือหัวใครสักคนมีคนเอามือผมไปจับไปวางหัวเขาอะฮะ เพราะผมไม่กล้าวางเขาเลยจับมือผมไปวางหัวเขา ไอ้นั่นดันล้มลงไปด้วยแล้วผมก็โอ้ตกใจ คือ ตลกที่สุดเลยครับ มันไม่น่าเป็นไปได้เลยนะครับ <laughs> ว่าพระเจ้าใช้คนอย่างผมได้ ใน1โครินธ์บทที่1ข้อ29นะครับบอกว่าเพื่อมิให้เนื้อหนังใดอวดต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับหลายคนนะครับ พระคัมภีร์นะครับเต็มไปด้วยคนที่พระเจ้าต้องการแต่โลกรังเกียจ พระเจ้าไม่ได้เลือกบนความสวยงามไม่ได้เลือกบนความสามารถไม่เลือกบนการศึกษาไม่ได้เลือกโดยปริญญา เขานั้นต้องเป็นคนที่มีใจถูกต้อง มีหนังสือเล่มหนึ่งผมชอบมากเขาบอกว่าพระเจ้าหาใครสักคนหนึ่งที่ใจเขาสูงพอที่จะขึ้นไปให้พระเจ้าใช้ จริงๆนะครับ ถ้าในตอนเรียนปริญญาเอกด้วยกันนี้นะครับถ้าไปดูผมนะครับผมจบคนสุดท้ายของรุ่นเลยที่เหลือคือไม่จบ แย่กว่าผมคือไม่จบ ลาออกไปหรือว่าผมนี่จบแต่จบแทบจะคนสุดท้ายของรุ่นเลยนะครับแทบจะไม่จบอยู่แล้วถ้าพระเจ้าไม่ช่วยผมก็ไม่น่าจบนะครับ พระคัมภีร์ใน1โครินธ์บทที่1ข้อ26ถึง28นี้นะครับผมไม่ได้บอกผมดีนะครับแต่ว่าพระเจ้าใช้คนเล็กน้อยจริงๆใน1โครินธ์บทที่1ข้อ26ถึง28นะครับเปาโลบอกว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เรียกคนที่ถูกเรียกว่าฉลาดในโลกนี้ในภาษาเดิมนะครับคำว่าฉลาดมาจากคำว่าโซฟอสนะครับถ้าท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าโซเฟียที่เป็นหุ่น AI นี่นะครับโซเฟียเนี่ยเป็นปัญญาประดิษฐ์คำว่าโซเฟียโซฟอสเนี่ยแปลว่าสติปัญญา หรือฟิโซโลฟี โซโลฟีนี่นะครับแปลว่าคนที่รักในปัญญา หมายความว่าคำว่าฟิลฟอสอะไรพวกนี้นะครับแปลว่าสติปัญญา คำนี้หมายถึงคนที่มีความเข้าใจในระดับลึกเป็นพิเศษฉลาดเฉลียวมากๆเข้าใจ บางอย่างที่เหนือกว่าคนอื่น คำคำนี้นะครับก็แปลในสมัยก่อนแปลถึงคนที่มีการศึกษาที่สูงด้วยนะครับเป็นนักปรัชญาหมอครูหรือเป็นคนที่นับว่าเป็นอัจฉริยะในโลกเป็นคนที่บอกว่าอยู่ในกลุ่มคนฉลาดมีสติปัญญา คำนี้นะครับใช้กับคำคนที่มีความน่าประทับใจในระดับสูงและถูกตัดออกไปให้อยู่ในระดับสูงเหนือกว่าคนอื่นที่อยู่ในสังคม หลายครั้งแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีนะครับคนที่เป็นอย่างนี้แล้วพระเจ้าเรียกมาเชื่อพระเจ้าเปาโลกำลังบอกว่าคนส่วนมากๆเลยนะครับที่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าท่านไม่ดีนะครับผมเองก็ไม่ดีเหมือนกันคนส่วนมากที่พระเจ้าเรียกนะครับ ไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า super intelligence นะครับก็คือว่าไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดไม่ได้ฉลาดฉานที่สุดนะครับ พระเจ้าเนี่ยไม่ต้องการเจาะจงเรียกคนที่มีสติปัญญาการศึกษาหรือขนาดความเข้าใจที่ลึกซึ้งนะครับ เปาโลเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่พระเจ้าเรียกมา เป็นกลุ่ม Super Intelligence นะครับเมื่อก่อนเรียนกับผู้ชายชื่อกามาริเอลนะครับก็คงไม่ต่างกับเรียน Ivy League เรียน Harvard เรียน มหาลัยชั้นนำที่สุดในสมัยนั้นนะครับการศึกษาในการเรียนที่สภาซันเฮดรินคือการไปเป็นสสนั่นเอง นะครับเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดกลุ่มในประเทศของเขาเลย แล้วก็เขาก็ยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่ออปอลโลนะครับที่สุดท้ายกลายไปเป็นศิษยาภิบาลที่โครินธ์นี่นะครับก็เป็นคนที่มาจากกลุ่มนี้เช่นเดียวกัน คนกลุ่ม โซฟอสนี่นะครับมีบุคลิกลักษณะหนึ่งนะครับเปาโลเจอคนกลุ่มนี้ครั้งแรกนะครับในกลุ่มที่เมืองเอเธนส์ นักปรัชญาชาวกรีกนะครับมีกลุ่มที่ชื่ออิพิคูเรียนและก็สโตอิกนะครับสโตอิกที่เป็นนักปรัชญาที่นำมาซึ่งแนวความคิดว่าพระเจ้าไม่มีความรู้สึก คนฉลาดต้องไม่แสดงออกทางอารมณ์นะครับคนพวกนี้ ฉลาดมากๆนะครับมีบางคนเหมือนกันนะครับที่ฟังคำสอนของเปาโลแล้วเปิดใจกลุ่มอิพิคูเรียนและสโตอิกนะครับเป็นคนมีสติปัญญาพระคัมภีร์ก็บอกว่าในเอเธนมีบางคนในกลุ่มนี้ก็ฟังเปาโลเหมือนกัน นะครับแต่ไม่มีเยอะไม่เยอะนะครับ มีคนที่กลุ่มเข้าโซฟอสไม่กี่คนที่พระเจ้าทรงเรียกหลายครั้งนะครับถ้าท่านนะครับเป็นคนที่โลกนี้นะครับคิดว่าท่านเป็นคนมีสติปัญญาเป็นคนมี ความฉลาดเฉลียวนะครับดีเลยนะครับแต่มันมีบุคลิกหนึ่งที่พระเจ้าจะทำก็คือว่าพระเจ้านะครับจะทำให้ท่าน หมดตัว พระเจ้าจะเอาความมั่นใจท่านไปหมดเลย ไม่เหลือให้แม้แต่นิดเดียว จะทำให้ชีวิตท่านห่วย ไปจนถึงจุดที่ท่านถ่อมใจลงถึงที่สุดเลยนะครับจนท่านเอาความ โคตรอภิตระเก่งของท่านออกไป ความสามารถของท่านการคำนวณของท่านวางแผนของท่าน connection ของท่านพระเจ้านะครับจะทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อจะ drain ไอ้สิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของท่านพระเจ้าไม่ต้องขอบคุณท่านที่มีคนอย่างท่านมาเชื่อ ไม่ต้องมีคนเก่งอย่างท่านอาณาจักรพระเจ้าก็ไปได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับพระเจ้าจะเอาความเก่งฉลาดของท่านออกไปจนหมดจริงๆทำไมรู้ไหมครับเปาโลนี่นะครับ สุดท้ายนะครับแย่ลงถึงขนาดที่เป็นยังไงครับ ตาบอด แล้วก็เป็นคนแบบมองไม่เห็นไป3วันคือตกต่ำที่สุด นะครับโมเสสนี่นะครับจริงๆโมเสสถูกเลี้ยงมาเป็นแม่ทัพของอียิปต์เลยนะครับ โมเสสนี่นะครับเป็นเจ้าชายมา40ปีท่านคิดว่าเจ้าชายจะเรียนอะไรฮะ เรียนการเมืองเรียนรัฐศาสตร์เรียนการพูดเรียนการนำทหารเรียนวิชาการต่อสู้ไม่ได้เป็นฟาโรห์อยู่แล้วเพราะเป็นลูกเลี้ยงแต่ว่าก็น่าจะเป็นพวกแบบประมาณว่าแม่ทัพอะไรอย่างนี้นะครับ ฆ่าคนด้วยมือเปล่าได้นะครับ หมายว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับพระเจ้าทำยังไงรู้ไหมครับพระเจ้าเอาโมเสสนี่นะครับไปเป็นเด็กเลี้ยงแกะ40 ปี โอ้ คนเลี้ยงแกะทำไงฮะ ถือไม้เท้าครับวิ่งตามแกะแกะหนีไปวิ่งไปตามไปจับแกะอุ้มใส่บ่าแล้วมาพระเจ้านะครับ ใช้โมเสสนะครับ คนที่แบบมีความเฉลียวฉลาดที่สุดในยุคนั้นนะครับไปทำอะไรครับ เลี้ยงแกะครับ40 ปี ผมเนี่ยอายุประมาณ40ตั้งแต่เกิดมาผมเลี้ยงแกะอย่างเดียวท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าโมเสสเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองพี่น้องเข้าใจผิดละท่านคิดว่าโมเสสเนี่ยตอนเป็น ลูกของฟาโรห์เนี่ยคิดว่าเขามั่นใจตัวเองไหมฮะ มั่นใจเชื่อผม แสนจะมั่นใจแสนคือนี่คือ elite เลยฮะ elite person ในอียิปต์เลยนะครับ แล้วพี่น้องรู้ไหมครับตอนที่จำได้ไหมครับตอนพระเจ้ามาเรียกโมเสสอะโมเสสบอกว่าไง ข้าพเจ้าพูด ไม่เก่ง อาโรนเป็นใคร อาโรนเป็นทาส อาโรนเป็นทาส แต่โมเสสนี่นะครับ พระเจ้านะครับ เอาไปทำให้ถ่อมใจจนสุดท้ายนะครับ มีพื้นที่ของความไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นมาเลยซะด้วยซ้ำไป หลายครั้งนะครับ พระเจ้าอนุญาตให้ท่านนะครับ ไปอยู่ในเหมือนโยเซฟนะครับ พระเจ้าอนุญาตให้ไปเป็นทาสเลย พี่น้องหลายครั้งนะครับ ถ้าท่านเป็นคนเก่งในโลกนี้นะครับ ผมเรียนรู้อันนึงนะครับ ว่าพระเจ้าเนี่ยมักจะทำให้ประวัติท่านเสีย จากลูกกษัตริย์จากลูกเนี่ยนะครับ ท่านกลายเป็นอะไรครับ เป็นเด็กเลี้ยงแกะ ผมไม่ได้บอกว่าผมดีนะครับ ผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีความมั่นใจตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นคนเก่งมาก ผมก็ดีระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมมีคือความเย่อหยิ่งนะครับ ผมเรียนหนังสือดีอย่างนี้นะครับ ผมสอบโอลิมปิกอะไรอย่างนี้นะฮะ เรียนม.4 ม.5 2 ปีผมเข้ามหาลัยแล้ว ผมเข้าอายุ16ผมเรียนจบมหาลัยอายุ20แล้วก็ ผมก็คิดว่าผมเก่งอะ พระเจ้าทำไงกับผมรู้ไหมฮะ เรียนไม่จบ4 ปี <laughs> ได้ F นี่ ผมไปรับใช้ไม่ได้ ผมก็ทุ่มเทแล้วผมก็ไม่สมดุลนี่นะครับ โทษนะครับ ผมนี่นะครับ เลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงหมาป่าเยอะมากเลยนะครับ Fox F กับ Dog แมวไม่ค่อยมีมดนี่ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับผึ้งเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ ส่วนแล้วมีหมาป่ากับหมาบ้านเต็มโปรไฟล์ผมไปหมดเลยนะครับ แล้วผมก็แบบมันแย่ขนาดนี้เกิดมาไม่เคยชีวิตแย่ขนาดนี้นะครับ ก็ สุดท้ายก็ไม่จบตัวหนึ่งนี้นะครับ เรียนแล้วก็เรียนติดตัวหนึ่งก็เลยไม่จบ4 ปีครึ่ง ก็จบนะครับ แต่4 ปีครึ่ง พอเสร็จนี่นะครับ ผมนี่นะครับก็มั่นใจมากเลย ผมก็เลยต่อ MBA ที่จุฬาผมสอบเข้าไปปีนั้นเลยนะครับเขาก็รับผม MBA Regular รุ่น 19 สมัยนั้นเรียนปริญญาโทมีแค่ 2-3 หลักสูตรทั่วประเทศไทยนะครับผมก็เข้าไปที่เรียนปุ๊บนะครับ ผมจบมานะครับ ผมก็เขียนโปรเจกต์กู้แบงก์ ธนาคาร Factoring ผมกู้ Factoring ไม่มีสินทรัพย์เลยนะครับ กู้ไป 4 ล้านกว่า แล้วผมหาคนมาลงทุนได้เป็นสตาร์ทอัพสมัยนั้นนะฮะใช้เครื่องทันสมัยที่สุดในเอเชีย เปิดมาปุ๊บนี่นะครับหนี้บานเลยครับ <laughs> มั่นใจมากแบงค์นี่จะแบบแทบจะอุ้มผมเลยนะครับ เจอวิดีโอ presentation ผมไปนี่แทบจะให้เงินผมไปเลยนะครับ พอเปิดมาปุ๊บนี่นะครับ เดือนแรกขายได้ 2,500 บาท ใช้เลเซอร์ตัดกางเกงในกระต่าย รูปกระต่าย 2,500 ชิ้น บัญชี 45 วัน ขังพนักงานไม่ได้รถนี่ก็ขายไม่ได้เลยนะครับ แบบห่วยแตกแผนการธุรกิจนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ แต่แบบว่าเละเทะเลยนะครับ ต้องรูดบัตรเครดิตมาจ่ายตังค์พนักงานเงินเดือนนี่นะครับ ผมก็คิดว่าผมทำอะไรวันนี้อะไรผมมาทำอะไรอยู่เนี่ยนั่งร้องไห้ในรถ คือทั้งประนอมหนี้แบงค์นี่นะครับ ต้องประนอมหนี้กับแบงค์ ไม่มีเงินจ่ายก็เลยหยุดจ่าย แล้วก็ประนอมหนี้กับแบงค์นะครับ ไปแบกของไปทำอะไร พระเจ้ามีวิธีของพระเจ้าอะครับ ที่จะฝึกชีวิตคนให้มันถ่อมใจลง แล้วผมก็ยังเย่อหยิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็คิดว่าผมเก่งอยู่นะครับแล้วผมก็ทำ บางอันก็สำเร็จบ้างบางอันก็เจ๊งบ้างนะครับพระเจ้าก็มีวิธีสุดท้ายเนี่ยบุคลิกภาพอันนึงที่เกิดขึ้นก็คือว่าสิ่งที่ผมเรียนรู้มากๆเลยนะครับผ่านระยะเวลาหลาย ผมว่าเป็น10 ปีนี่นะครับจากการที่ผมเรียนจบและทำธุรกิจเองนี่นะครับ ผมเรียนรู้เลยว่าผมต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วตอนที่ผมหลงหายนี่นะครับ ขายไม่ดีเลยฮะผมวางแผนขอโทษนะครับผมหยิบหนังสือตำราที่ผมเขียน business plan จาก MBA ที่จุฬานะครับมาวางปั้งข้างซ้ายมันไม่เหมือนกับการทำธุรกิจบริษัทใหญ่นะครับเพราะว่าไม่มี product ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วผมก็นั่งเขียนปุ๊บพอเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมเองก็มานั่งทำตามแผนนี่นะครับขายไม่ได้เลยนะครับสุดท้ายผมนึกมาในใจผมว่าถ้าพระเจ้าไม่อวยพรผมผมจะไปอีกทาง ผมก็เลยไปปรึกษาซินแสเรียกซินแสมาที่บ้านเลย แต่พระเจ้าไม่อวยพรอยู่แล้วเพราะผมหลงหายเรียกซินแสมาเลยแล้วกันซินแสวางตีจูเอียะอย่างนี้บังอะไรอย่างนี้นะฮะผมวางมันทุกอย่างเลยนะครับวางไอ้กระถางทองเหลืองติดซิลิโคนผมนี่ครับอย่าเทน้ำไปนี่นะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะประหลาดมากพอติดเสร็จนะครับโอ้โหออเดอร์ ได้มา 300,000 ชิ้นจากงานนู่นนี่โอ้โหไหลเข้ามาไหลเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับกลายเป็นผม ฟื้นขึ้นครั้งแรกหลังจากการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> แล้วสุดท้ายชีวิตก็แบบดีขึ้นเลยนะฮะธุรกิจดีอย่างนี้เลยนะดีขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะสุดท้ายก็มาถึงจุดที่แบบไม่ไหวแล้วอยากกลับมาหาพระเจ้าก็กลับมาหาพระเจ้าจำได้เลยนะครับวันที่เอากระถางทองเหลืองออกนะครับลูกน้องด่าเละเลยครับ บอกพี่เอาออกทำไมเรากำลังไปได้ดีเลย พี่มาเชื่อพระเจ้าแล้วหลังจากนั้นนี่นะครับ <laughs> ดิ่งเหวเลย ธุรกิจไม่ใช่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่ดีนะผมไม่รู้จักไฟพระวิญญาณนะครับก็ มันไม่เหมือนเดิมนะครับหมายว่า ผมอยู่กับ การใช้หนี้มา10 กว่าปีนี่นะครับทำให้ผมเรียนรู้เลยว่าคนเก่งไม่มีประโยชน์เลย ความเก่งเรานี่สูง ไม่มีประโยชน์จริงๆจะเก่งยังไงจะบวกเลขเก่งไม่มีประโยชน์ผมสามารถดูมายากลแล้วผมเขียนเป็นสมการแล้วผมแก้มายากลได้ด้วยนะครับ ความสุขของผมคือเอาโจทย์คณิตศาสตร์อัลจิบรามาตั้งแล้วก็กินกาแฟแก้วหนึ่งแล้วผมก็นั่งแก้โจทย์ด้วยความสุข นั่งได้เป็นชั่วโมงเลยสนุกมากมีความสุขมาก ไม่มีประโยชน์เลยทั้งสิ้นนะว่าพึ่งพาตัวเองยังไงก็ไม่มีประโยชน์ฮะ สุดท้ายนะครับต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมพึ่งตอนนี้คือพระเจ้าองค์เดียว บางคนก็ถามว่าอาจารย์ไม่วางแผนบ้างเหรอเชื่อผมดีผมวางมาเยอะกว่าพี่นะ ผมเนี่ยจบ strategy จบปริญญาเอกด้านการ ทำนวัตกรรมซื้อขายสิทธิบัตรจากจุฬามาแล้วเชื่อผมดีวางแผนไปไม่เคย work สักอย่าง พระเจ้าเท่านั้นแหละแล้วคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทุกคนนี่นะครับพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด พระเจ้าไม่จำเป็นต้องการแรงของมดตะนอยตัวเล็กๆมาช่วยพระองค์หรอกเชื่อผมพระองค์ต้องการมดที่ใช้งานได้แค่นี้ พระคัมภีร์บอกอีกนะครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อที่5มันจะจบเลยนะครับผมสามารถดึงมาได้เรื่อยๆนะครับให้มันครบเวลาที่ผมต้องการ สุภาษิตบทที่3ข้อที่5นะครับจงวางใจในพระเยโฮวาด้วยสุดใจของเจ้าอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง พี่น้อง การสอบของน้องปิ่นนะครับเชื่อพี่ พระเจ้าสุดใจ ถ้ามันไม่ใช่ตรงสอบนะครับมาบวช วิธีการเดียวเลยนะครับที่น้องใจรับการยกชูจากพระเจ้าคือน้องวางใจพระเจ้าสุดใจของน้อง คิดมากไปก็เชื่อพี่ไม่มีประโยชน์ บางคนอาจจะสอบติดแพทย์จบมา กลายเป็นอยู่หนองหมาวอ ไปนั่งเป็นแพทย์ปืนกลเคยเห็นแพทย์ปืนกลไหมโอ้โหข้างหน้านี่เป็นตับเลยนั่งรอคิวกัน200คนเข้ามานี่หน้าอารมณ์ไม่มีเลยนะ อันนี้ก็ปวดท้องอันนี้ก็ปวดครรภ์อันนี้ก็ปวดหัวอันนี้ก็ปวดเส้นผมนะครับเรียงเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับเชื่อผมนะครับ ยังไงนะครับเป็นหมออะไรยังไงก็ตามนะครับถ้าไม่มีพระคุณพระเจ้านะครับเดี๋ยวก็โดนซูเดี๋ยวก็มีปัญหาเต็มหมดเชื่อผมยังไงพระเจ้าก็ดีที่สุดนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่20ข้อที่7นะครับบ้างก็วางใจในรถรบบ้างก็วางใจในรถม้าแต่เราจะระลึกถึงพระนามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราทำไมรู้ไหมฮะ รถรบและรถม้าสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันเป็น อุปกรณ์การรบทุ่นแรงที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูงที่สุดในการสร้างขึ้นมา บางคนนี่นะครับไว้ใจในระบบ บางคนไว้ใจใน strategy บางคนไว้ใจใน เทคโนโลยีของท่านนะครับ ผมอยากบอกว่าทำไมพระเจ้าถึงเลือกคนที่ดูเหมือนกับ ไม่ได้แบบ ดูสุดยอดมากนะมาเป็นกองทหารทราบไหมครับ <coughs> ฟลาเวียส เวเกติอัส เวทานัสนะครับนักเขียนหนังสือทางการทหารที่อยู่ในปี 380 ก่อนคริสตกาลนะครับ เป็นคนที่เขียน หนังสือ after death หลังสมัยพระคริสตกาลนะครับ เขียนหนังสือด้านการทหารที่ดังที่สุดของโรมันเขียนไว้ว่านะครับคนที่เหมาะกับการเป็นทหารที่สุดคือชาวไร่ชาวนา เพราะชาวไร่ชาวนานะครับเหมาะที่จะแบกอาวุธ พวกเขาเรียบง่ายเต็มใจเสมอ คุ้นเคยกับความเหนื่อยล้าและถูกเตรียมชีวิตมาแบบทหาร มาแล้วด้วยการทำงานในฟาร์มจับเสียมขุดคูดินและก็แบกภาระหนัก พี่น้องพระเจ้านี้นะครับไม่ได้มองหา คนที่ จะ ฉลาดมากนะครับพระเจ้ามองหาคนที่ยอมจ่ายราคา ทนต่อความยากลำบากและพร้อมเผชิญหน้ากับนรก และมี เสียมเอาไว้ขุดและพร้อมที่จะแบกภาระ จนกว่าภาระจะสำเร็จนะครับพระเจ้าไม่ต้องการใช้คนฉลาดล้ำของโลกเพื่อทำงานให้สำเร็จ คนธรรมดาก็เป็นทางเลือกแรกของพระเจ้าเพราะเขาเป็นคนที่เข้าใจและเผชิญปัญหาต่างๆมากกว่าคนที่ดูเหมือนจะมีสติปัญญามากเขาเป็นคนที่เผชิญกับปัญหาจริงๆมีความอดทนฝึกชีวิตมาเป็นอย่างดี ถ้าคุณอยากให้พระเจ้าใช้ชีวิตคุณนะครับเลิกบ่น ว่าคุณไม่ฉลาดเหมือนคนอื่นพระเจ้ามองหาสมองหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ พงไม่เคยบอกว่าเรามองหาสมองที่ชาญฉลาดบนโลกนี้เพื่อจะใช้เขา โอ้ช่างโง่เขลาพระคัมภีร์ไม่เคยเขียนแบบนี้พระคัมภีร์มองหาใจที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าพี่น้องเอเมนไหมครับ พระองค์มองหาใจที่ตามหาพระองค์ต่างหากถ้าคุณมีใจแบบนี้คุณจะเป็นคนที่พระเจ้าต้องการจะใช้คุณ ผมเรียนรู้อันนึงนะครับพระเจ้าเซนซิทีฟกับคนที่เรียกร้องอยากให้พระเจ้าใช้ ท่านควรมีประโยคแบบนี้นะครับพระองค์เจ้าข้าลูกอยู่ที่นี่ใช้ลูกเถิด พระเจ้าชอบคนแบบนี้พระเจ้าชอบคนที่อาสาตัวพระเจ้าไม่ต้องการทหารเกณฑ์ โดนบังคับไปรับใช้พระเจ้าพี่น้องแล้วจริงๆนะครับเวลาเราเปลี่ยนโลกทัศน์หรือมุมมองของ การรับใช้พระเจ้าให้มันตรงพระคัมภีร์นะครับพระเจ้าไม่ได้เรียกท่านเพื่อจะเป็นคริสเตียนที่ดีคือการมาแคร์อาทิตย์ละ1ครั้ง การมาโบสถ์อาทิตย์ละ1ครั้งการต้องมาวันเสาร์ การต้องมาทำ1 2 3 4ไม่ใช่เลยนะครับหน้าที่หลักที่พระเจ้าเรียกท่านทำอะไรรู้ไหมครับไปรักษาโรคคนให้หาย ไปวางมือคนตายให้ฟื้น ไปรักษาคนโรคเรื้อนให้หายและไปขับผีให้ออก พระเจ้าใช้สาวกไปทำ4เรื่องนี้ ไม่มีนะครับพวกเจ้าจงไปทำกลุ่มสามัคคีธรรมตามเมืองคาเปอร์นาอูมมีไหมฮะ เปโตรเจ้าจงไปเปิดกลุ่มแคร์ที่เมืองกาลิลีที่กาลิลีแถวเมืองนาซาเรต ยอนไปเปิดกลุ่มแคร์ที่คาเปอร์นาอูม มีไหมฮะ ไม่มี หรือว่าโอ้พวกเรา เราสาวกจงรวมตัวกันแล้วเราไปแจกของกัน เราไปแจกของกันที่ดอยกันที่ดอยอะไรดอยโมริยา เอารวมตัวกันไปแจกของกันเพื่อจะรวบรวมให้คนเห็นความรักของพระเยซูมีไหมฮะไม่มีฮะไปพระเยซูขับผีรักษาโรคขับผีรักษาโรคขับผีรักษาโรคคนมากมายก็แห่กันมาหาพระเยซู พี่น้อง หลงไปหมดแล้ว ทำชมรมอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยนะครับเหนื่อยเปล่าๆมีไหมฮะพระเยซูส่งโอ้เปโตรเจ้าจงสมัครไปเป็นนายกอบจ. ที่เมืองนี้แล้วเจ้าจะไปเป็นเกลือและแสงสว่างไม่ผิดนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่วิธีการพระคัมภีร์ พี่น้องเข้าใจไหมฮะมันไม่ใช่วิธีการพระคัมภีร์ส่งคน เป็นตัวแทนของพื้นที่นี้ไปเป็นนักการเมืองเพื่อจะเป็นเกลือแสงสว่างถ้าพระเจ้าเรียกบางคนท่านก็ไปเองแต่โดยหลักการพระคัมภีร์นะครับให้คนไปขับผีรักษาโรค แล้วก็วางมือคนตายให้ฟื้น รักษาโรคเรื้อนให้หาย พี่น้องเข้าใจไหมครับมันไม่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับผมก็ยังหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าจริงๆนะครับพระเจ้าเนี่ยใช้พี่น้องทุกคนเลยนะครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพี่น้องอย่าใส่เกียร์ว่าง หรือว่าบางทีมีความจำกัดนะครับเช่นสมมุติว่าอย่าง พี่ติ๊กนะครับพี่ติ๊กดูแลลูก มันก็ไม่ควรที่จะแบบอยู่ดีพี่ติ๊กต้องมาโบสถ์ทุกวัน หรือก็มาเฝ้ามาเข้าแคร์ทุกเย็นแล้วก็ตีรถกลับไปชลบุรีทุกครั้ง มันก็ไม่ work ไม่ make sense เพราะไงเพราะเจ้าตั้งพี่ติ๊กมาดูแลครอบครัวก่อน เป็นอย่างดีสามีก็ต้องประทับใจคริสเตียนดูแลที่บ้านอย่างดีดูลูกอย่างดีแล้วเหลือเวลานะครับบางทีไปโรงเรียนที่สาธิตไปเจอเพื่อนแม่บ้านนะครับเลี้ยงลูกก็เห็นทำไมน้ำหอมเล่นเปียโนเก่งจังเลยทำไมดูหน้าตาสดใสอ๋อไปโบสถ์ พี่เข้าใจไหมฮะเราอยู่ในบริบทของการที่เราเจอมนุษย์ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าจำนวนมากมายบางทีเขาป่วยพี่ติ๊กไปวางมือหายในพระนามพระเยซูแล้วเขาก็หายป่วยเอ้ยพี่ติ๊กอะไรเนี่ยพี่วางมือเผื่อผมแล้วผมก็หาย โอ้ยผมขอไปโบสถ์ด้วยง่ายมากเลยพี่น้องเห็นไหมฮะเราไปเพื่อทำสิ่งเหล่านี้หรือว่ายังไงครับ น้องแพรเป็นโกเนียคือลูกเจ้าของนะครับดูแลบริษัทมีพนักงานอยู่จำนวนมากลูกพนักงานป่วยไอเข้ามาเดี๋ยวพี่อธิษฐานเผื่อน้องเองในพระนามพระเยซูหาย แล้ววันนึงปุ๊บก็หายไอ อ๋อพี่แพรทำอะไรอะผมหายเลยอะ โอ้พระเยซูมีจริงน้องมาโบสถ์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 ง่ายไหม จำเป็นไหมว่าท่านจะต้องแบบโอ้โหลาสิกขาบท เข้ามาปวารณาตัววันเสาร์ท่านต้องว่างทั้งวันท่านต้องมีกิจกรรมท่านต้องเลิกทำงานการงานไม่รับผิดชอบทิ้งทุกอย่างเพื่อมาแสวงหาทางธรรมพี่น้องมันอยู่ในที่ไหนมันอยู่ในพระคัมภีร์ไหม มันอยู่ในหนังสือเล่มอื่น พี่น้องเข้าใจไหมมันไม่ใช่หลักการพระคัมภีร์ที่แบบถ้าท่านไม่ได้อยู่ในบริบทที่ท่านพระเจ้าเรียกท่านทำอย่างนั้นนะครับพี่ตุ๊กอยู่ในโรงเรียนนะครับก็แบบเป็นเกลือและแสงสว่าง พี่น้องเข้าใจไหมฮะทุกคนหน้าตาดำมืดมิดหมดพี่เดินเข้าไปทำทรงเฟอร์ลาเดินเข้าไปเนี่ยทุกคนครับพี่ทำไมพี่วันนี้ดูสวยจังเลยอ๋อพี่ไปโบสถ์มาทำไมพี่ใช้ลิปปากแดงอ๋อแดงด้วยพระสิริของพระเจ้า <coughs> คนก็งงงวยว่าพี่มาทำอะไรพี่น้องเห็นไหมพระเจ้าใช้ได้ทุกคน เหมือนเอกนี่นะครับ ขายไก่ทอดนี่ครับมีคนมารอต่อคิวเอกก็อาจจะจ้วงตะหลิวแรงๆหน่อยฝึก น้ำมันกระเด็นใส่5คนแล้วเอกก็บอกเอามือวางหาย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 เฮ้ยพี่เอกทำไมน้ำมันของพี่กระเด็นแล้วผิวหนูไม่เป็นไก่ทอดล่ะ โอ้พระเจ้ารักษาน้องนี่นะฮะพี่น้องเราไม่ต้องทำอย่างนั้นนะ พี่น้องเข้าใจไหมครับพระเจ้านี่นะครับ พระเจ้านี่นะครับใช้เราจริงๆนะครับแล้ว มันเป็นเรื่องที่พระเจ้าต้องการใช้เราจริงๆแล้วเป็นสิ่งหนึ่งคือว่าพระเจ้าใช้เราทุกคนจริงๆพี่น้องแล้วยิ่งดีซะอีกว่ายิ่งเราดูเหมือนไม่มั่นใจดูเหมือนกับไม่เก่งไม่อะไรเงี้ยครับยิ่งดีเลยเพราะใครได้รับพระเกียรติครับ พระเจ้าไงพี่น้องเอเมนไหม เอเมนไหมครับเอเมนมีคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับว่าเคยเจอ คนเดินไม่ได้นะครับอยู่ในกลางรถไฟฟ้านะครับแล้วเขาก็พระเจ้าก็เร้าใจเขาไว้ไปวางมือคนนั้นให้ลุกขึ้นเดิน พี่น้องคนเต็มรถไฟฟ้าเลย ท่านกล้าไหม พี่น้องฟังดีนะท่านหน้าแตกนะใครหน้าแตกรู้ป่ะ พระเจ้า พี่น้องแต่ท่านน่ะบางทีพระเจ้าใช้ท่านนะไม่ต้องคิดเยอะ พี่น้องจำไว้หน้าด้านๆให้พระเจ้าใช้ แล้วคนจะหน้าด้านอย่างนี้ได้ทำต้องยังไงรู้ป่ะ ขี้เมาไง แต่ท่านเมาพระวิญญาณเต็มด้วยพระวิญญาณตลอดนะท่านจะไม่คิดอะไรมากคนเมานะไม่คิดอะไรเยอะเชื่อผม ผมเข้าไปปีหนึ่งนะครับทุกคนบังคับกินคำว่าโซตัสนี่นะครับมีคำว่า S มาจากสปิริตที่แปลว่าเหล้า เขาเลยบอกต้องกินเหล้ากันนะครับเพื่อนผมนี่นะครับ อยู่ข้างผมอยู่ดีนะครับพอกินเหล้าไปปุ๊บรุ่นพี่มานี่นะครับ เอาน้องน้อง 1,000แก้วหนึ่ง1,000โอ้จะเหลือแล้วโซกระดกเลย นะครับไม่เมาผมไม่เมา <laughs> พี่ไม่เมาไม่เมาอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีคนหนึ่งครับอยู่ดีก็เพื่อนผมนี่ครับยื่นไปยืนบนโต๊ะนี้เลยนะครับ กูรักก้อยนะฮะ ดังมากเลยฮะกลางสนามได้ยินทั้งคณะเลยนะทุกคนรู้ว่าไอ้นี่รักก้อย หมดเลยฮะไม่มีความยางอายเลยในชีวิตเลยนะครับสามารถพูดความจริงด้วยใจรักได้อย่างเดียวตรงไปตรงมากับความรู้สึกไม่อายไม่แคร์ใครก็มีแต่คนเมาที่ทำได้ไง พี่น้องเข้าใจไหมครับถ้าท่านเต็มล้มด้วยพระวิญญาณจะมีใครอยู่ดีกระโดดขึ้นไปบนรถเมล์อยู่ดีอ๋อเนี่ยร้านอะไรนะฮะบิสอะไรนะ บิสโท บิสเลยนะฮะ ชื่อร้านอะไรนะฮะ บิทเบสโทนะบิทเบสโท Coffee นะครับอยู่ตรงอุดมสุข27นี่นะครับ วันนี้มีลูกค้ามานี่นะครับ พอเขาสั่งเคฟเค้กนี่นะฮะพี่ตุ๊กตาบอกเวลาตอนเอาไอ้ซอสเทฮะแทนที่ให้เป็นถ้วยนะครับเอาเป็นแบบที่บีบอะบีบไปเลยรูปกางเขนปาดปาด อ๋อทำไมเป็นรูปนี้อ๋อพระเจ้ารักน้อง <laughs> ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เกินไปแต่ว่าแบบคือเอาที่พระเจ้านำนะฮะคือพี่น้องเข้าใจไหมพี่น้องสามารถรับใช้พระเจ้าได้ทุกเวลาจริงๆแต่ว่าฟังดีนะครับ พระเยซูสั่งให้เขาออกไปพี่น้องฟังดีนะตอนนี้พระเยซูไม่อยู่ต้องใครสั่งพระวิญญาณสั่ง พี่น้องฟังดีนะครับไม่ต้องรู้สึกกิ้วเวลาเดินไปปุ๊บเฮ้ยคนนี้ฉันไม่ได้ประกาศคนนี้ฉันไม่ได้ประกาศพี่น้องไม่จำเป็นต้องฟังผมนะเอาที่พระวิญญาณทรงนำ พี่น้องเข้าใจไหมครับถ้าพระวิญญาณสั่งให้ท่านประกาศคนนี้ประกาศคนนี้นะครับต้องพระวิญญาณสั่งแล้วมันจะเกิดผลพี่น้องเอเมนไหมครับ ผมจบแล้วฮะ